สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ 71 นะครับ อยู่ในบทที่ 7 นั้นในเรื่องของการคูณเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ให้ลูกๆนะครับ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 187 นะครับ ไปดูแบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะครับ ก็คือการแสดงวิธีหาผลคูณนะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการคูณตัวเลข 2 หลักนะครับจำนวนตัวเลข 2 หลักคูณกับจำนวนตัวเลข 2 หลักนั่นเองนะครับ เมื่อวานก็มาสเตอร์ก็ได้สอนมาแล้วเนาะในเรื่องของการคูณ 2 หลักนะครับ คูณอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำให้ดูอีกข้อหนึ่งละกันนะครับ มาสเตอร์จะยกตัวอย่างข้อที่ 3 ละกันนะครับ ไปดูแบบฝึกหัดข้อที่ 3 เนาะ23 นะครับ คูณกับ 32 นะครับ มีผลคูณอย่างไรมาดูกันนะครับ ตัวตั้งนะครับจะเอาตัวไหนตั้งก่อนก็ได้นะครับ จะนำ23 ตั้งก่อนหรือนำ32 ตั้งก่อนก็ได้นะครับ ก็คือนำ23 ตั้งก่อนนะครับ ก็จะเป็น 23 ตั้งห่างๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกันนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 32ก็จะเป็นครับคูณกันเข้าไป ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ก็ขีดเส้นใต้ 1 ครั้งครับ ขีดเส้นใต้ 1 ครั้ง แล้วก็ยังไงครับ แล้วก็ตั้งคูณกันได้เลยนะครับ วิธีการคูณเหมือนเดิมครับ ก็คือนำเลข 2 ไปคูณก่อนนะครับ 2 ไปคูณ 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ2คูณ3เป็น 6 นะครับตัวถัดมาก็นำ2ไปคูณอะไรครับ2ไปคูณ2 2คูณ2มีค่าเท่าไหร่ครับ เป็น 4 นะครับ ตั้ง 4 ให้ตรงกับเลข 2 คือตัวผลลัพธ์ที่ตั้งคูณนะครับ เมื่อนำ2ไปคูณเสร็จหมดแล้วนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นอะไรครับนำเลข 3 เข้าไปคูณนั่นเองนะครับ 3 ตัวนี้ก็ไปคูณกับอะไรครับ ไปคูณกับ 3 ครับ3คูณ3มีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเป็น 9 ใส่เลข 9 ลงไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีหลักอะไรก็เติมเลข 0 ให้มันไปนะครับ ถัดมาครับก็ 3 ก็ไปคูณกับเลขอะไรครับ ไปคูณกับเลข 2 ครับ3คูณ2มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 6 นะครับ เลข 6 ก็ขยับเข้ามาด้านในนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีหลักเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ในตัวเนี่ยมันไม่มีแล้วเนาะทีนี้ก็คูณเสร็จแล้วก็นำทั้ง 2จำนวนมาทำอะไรครับ มาบวกกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาบวกกันนะครับ ก็ขีดเส้นใต้ให้โจทย์ก่อน 1 ครั้งนะครับ ก็คือ 46 บวกกับ 690 นะครับ ก็นำแต่ละตัวมาบวกกันได้เลยเนาะ หลักแต่ละหลักก็บวกกันครับ 6 บวกกับ 0 มีค่าเป็น 6 นะครับ 4 บวกกับ 9 มีค่าเป็น 10 13 นั่นเองนะครับ แล้วก็บวกกับ 13 แล้วทดข้างหน้าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 1 นะครับ ดังนั้น 6 นะครับ บวกกับอีก 1 ก็จะเป็น 7 นะครับ ดังนั้นได้คำตอบออกมาเป็น 736 นั่นเองนะครับ ก็ขีดเส้นใต้ 2 ครั้ง เป็นอันว่าเป็นครับ เสร็จสิ้นของการหาผลลัพธ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นตอบก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 36 นั่นเองนะครับ ก็จะได้คำตอบตัวนี้ออกมาเนาะในหลักการคูณตัวเลข 2 หลักกับตัวเลข 2 หลักนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากนะครับ ลูกๆจำหลักให้ดีว่านำตัวไหนไปคูณก่อน หรือตัวไหนไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็นำมาคูณเข้าด้วยกันก็จะได้คำตอบออกมานะครับ ถ้าลูกทำได้1ข้อนะครับ ข้อที่เหลือลูกๆก็สามารถทำได้ทุกข้อเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้หลักการเดียวกัน มันเปลี่ยนแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เหลืออีก5ข้อนะครับ ก็ให้ลูกกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับ ไปดูต่อแบบฝึกหัดในหน้าที่ 188 ครับ ไปดูแบบฝึกหัดที่ 7.5.2 ครับ การหาผลคูณของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักโดยการตั้งคูณเช่นเดียวกันนะครับ ก็ข้อในลักษณะนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่มีอะไร แต่หน้านี้อาจจะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับคำตอบอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่อาจจะเป็นหลักหมื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเป็นหลักพันเหมือนเดิมนะครับ ไปดูข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่1นะครับก็คือ 86 คูณกับ 92 นะครับ โจทย์ก็จะตั้งมาให้แล้วนะครับ หรือในแต่ละข้อเนี่ยโจทย์เขาจะแปลครับเขียนผลลัพธ์มาให้แล้วในบางข้อนะครับลูกแค่เติมคำตอบเข้าไปนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์บอกมานะครับ ก็ตั้งครับ 86 คูณกับ 92 นะครับ ขั้นตอนแรกก็นำ2เข้าไปคูณก่อนครับ2คูณ6ก็มีค่าเป็น 12 นะครับ ตั้ง 2 ทดข้างหน้า 1 ครับ ตัวถัดมาก็นำ2เข้าไปคูณครับ2คูณ8มีค่าเป็น 16 ครับ 16 กับอีก 1 เป็น 17 ครับ ตั้ง 7 แล้วก็เลข 1 ด้านหน้าตรงนี้เนาะ ถัดมาครับนำอะไรครับนำ9ไปคูณต่อครับ 9 ไปคูณนะครับ 9 ไปคูณ 6 ครับ 9 6 เท่าไหร่เอ่ย 9 6 54 นะครับ 9 6 54 ตั้งอะไรครับ ตั้ง 4ทดข้างหน้าเท่าไหร่ครับ ข้างหน้าตัวนี้นะครับ จากเลข1ตัวนี้ก็ตัดออกไปเนาะ ก็จะเป็นทดอะไรครับ ทด5แทนนะครับ ทีนี้เข้าไปครับ 98 เท่าไหร่เอ่ย 98 72 นะครับ 72 บวกเพิ่มไปอีก 5 ก็จะเป็น 77 เห็นไหมตามสิ่งที่โจทย์เขียนมาเลย ดังนั้นเราคิดคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นก็นำตัวเลขที่เหลือเนี่ยนำมารวมกันนะครับ อย่าลืมเติม0ให้มันด้วยนะครับ0ตัวนี้เติม0เข้าไปด้วยเนาะ ในโจทย์เติมมาให้แล้วก็เขียนซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ กันลืมเนาะ ก็บวกกันครับ2บวก0มีค่าเป็น 2 ครับ 7 7บวก4มีค่าเท่าไหร่ครับ เป็น 11 ครับ ตั้ง1ทดข้างหน้าอีก 1 ครับ7บวก1บวก1ก็จะเป็น 9 นะครับ 7 ตัวนี้ไม่มีตัวบวกอะไรก็ดึงลงมาครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 7,912 นะครับ ก็มาเขียนคำตอบได้นะครับ เป็น 7,000 เท่าไหร่ครับ 912 นั่นเองนะครับ ในคำตอบของข้อนี้เนาะก็ไม่ได้ยากนะครับ ข้อที่เหลือก็ให้ลูกๆนะครับ กลับไปทำด้วยตัวเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ยากเนาะเปลี่ยนแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับมาสเตอร์ยกตัวอย่างแค่1ข้อก็ถือว่าเพียงพอแล้วเนาะ ไปดูหน้าถัดไปครับในหน้าที่189ครับ ไปดูข้อที่2นะครับ นั่นก็คือ การอะไรครับแสดงวิธีหาผลคูณนั่นเองนะครับข้อนี้ก็หลักการเช่นเดียวกันนะครับก็เปลี่ยนแค่ให้ลูกๆนะครับเขียนการตั้งคูณด้วยตัวเองนะครับจาก หน้าเมื่อกี้ก็เป็นครับโจทย์เขียนให้นะครับแล้วลูกๆก็เติมคำตอบแค่บางส่วนแต่ในข้อนี้นะครับลูกๆเนี่ยครับเขียนเองทั้งหมดนะครับเขียนอย่างไรมาดูกันนะครับตัวแรกเป็นเท่าไหร่ครับ94ก็นำค่า14เข้ามาเขียนครับ9เลข9แล้วก็เป็นครับเลข4เขียนห่างๆนิดนึงก็ได้นะครับคูณกับอะไรครับ43ตรงเหมือนกันตัวหน้าตรงกับตัวหน้านะครับตัวหลังตรงกับตัวหลังนะครับแล้วก็นำมาคูณกันนะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้1ครั้งด้วยนะครับแล้วก็นำมาคูณกันครับ4คูณ3เป็นเท่าไหร่เอ่ย4คูณ3มีค่าเป็น12ตั้ง2ทดข้างหน้า1ครับถัดมาครับนำ3เข้าไปคูณครับ3คูณ9มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ3คูณ9เป็น27บวกกับอีก1เป็น28ครับ28มีตัวเลข2ตัวเขียนเลข8แล้วก็เลข2ก็ขยับมาด้านหน้าอีกทีหนึ่งนั่นเอง นะครับทีนี้ก็เป็นครับนำอะไรต่อ0ตัวนี้ใช่ไหมเติม0ก่อนนะครับเติม0หลัก1ตัวก่อนแล้วก็นำ4ไปคูณครับ4คูณ4มีค่าเป็น16ครับตั้ง6ทดข้างหน้าเท่าไหร่ครับทดข้างหน้า1เหมือนกันเลยไม่ต้องไปเขียนเพิ่มนะครับก็ใช้1ตัวเดียวกันได้นะครับถัดมาครับนำ4ไปคูณครับ4คูณ9เท่าไหร่ครับ4 9เป็น36ครับ36บวกกับอีก1เป็น37ครับ ตั้ง7แล้วก็ข้างหน้าอีกเท่าไหร่ครับอีก3โหสังเกตนะตัวเลขเพิ่มเข้ามาอีก1หลักนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตั้งคูณนะครับให้ลูกนะครับพยายามขยับตัวนี้นะครับไปด้านหลังอีกนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยเผื่อมันจะไม่พอเนาะในการ เมื่อคูณแล้วผลลัพธ์ออกมานะครับเห็นไหมทีนี้ก็มาสเตอร์จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าพยายามเขียนให้มันชิดขวาเข้าให้มากที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็เป็นครับนำผลลัพธ์มาบวกกันนั่นเองนะครับก็ขีดเส้นใต้1ครั้งก่อนนะครับแล้วนำมาบวกกันครับ2บวก0มีค่าเป็น2ครับ8บวก6ก็มีค่าเป็น14นะครับทดข้างหน้าอีก1ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ7บวก2บวก1ก็จะเป็น10นั่นเอง10ตัวเลข2ตัวตั้ง0ทดข้างหน้าอีก1ครับ3นะครับบวกอีก1ก็จะเป็น4นั่นเองนะครับดังนั้นได้คำตอบมาแล้วก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 4,000 กับเท่าไหร่ครับ 4,042 นั่นเองนะครับดังนั้นก็มาเขียนคำตอบด้านล่างครับดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบเท่าไหร่ครับ 4,042 นั่นเองนะครับส่วนข้อที่เหลือก็เหมือนเดิมครับให้ลูกกลับไปทำด้วยตัวเองนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะเพราะว่าหลักการเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเปลี่ยนแค่ตัวเลขเท่านั้นเนาะ ไปดูการบ้านหน้าถัดไปครับในหน้าที่190นะครับไปดูแบบฝึกหัดข้อที่3ใหญ่นะครับเขาบอกว่าเติม คำตอบไงครับเติมคำตอบ ขอโทษนะครับเติมตัวเลขแสดงจำนวนนั่นเองนะครับคำว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนในข้อที่3นะครับเปรียบเสมือนเป็นจิ๊กซอว์นะครับนั่นก็คืออะไรครับให้ลูกเติมตัวเลขที่หายไปนะครับแต่ในข้อนี้นะครับมาสเตอร์มองว่าอาจจะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าลูกบางคนอาจจะท่องสูตรคูณยังไม่แม่นนะครับอาจจะยังคิดไม่ออกว่าตัวไหนคูณกับอะไรนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับอย่างเช่นมาสเตอร์ยกตัวอย่างข้อที่1แล้วกันข้อที่1นะครับ อะไรครับ มาสเตอร์ลบออกแล้วก่อนแล้วกันนะครับลบออกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นครับเขาเว้นช่องอะไรครับสี่เหลี่ยมไว้ให้2ช่องนะครับเว้นเอาไว้นะครับแล้วมีเลข2กับเลข2มาให้นะครับได้ไหมครับแล้วไม่บอกอะไรมาเลยแล้วก็บอกผลลัพธ์มาต่อว่า ตัวนี้นะครับเมื่อนำตัวนี้นะครับไปคูณกับ2เนี่ยจะต้องลงท้ายด้วยเลขอะไรครับเลข6นะครับซึ่งอาจจะมีเยอะมากนะครับ2คูณได้บ้างถึงมีค่าเป็น6 2คูณ3ได้ไหมก็ได้เหมือนกันเมื่อ2คูณ3แล้วเนี่ย ก็เป็นครับ ถูกหรือเปล่าก็ต้องมานำผลบวกกันอีกว่าตรงกับสิ่งที่โจทย์ต้องการหรือเปล่านะครับถ้าเราลูกสุ่มตัวเลขผิดนะครับผลลัพธ์ออกมาก็จะผิดด้วยมันจะเสียเวลามากๆเลยนะครับในการคำนวณหรือในการคิดนะครับดังนั้นเนี่ยมาสเตอร์คิดว่าเรื่องนี้ มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับในการที่ลูกจะต้องมาสุ่มการหาว่าตัวถัดมาคืออะไรนะครับดังนั้นเนี่ยมาสเตอร์ก็เลยเติมตัวเลขไว้ให้นะครับแล้วก็ให้ลูกๆนะครับกลับไปคิดหาคำตอบด้วยตนเองนะครับ อย่างเช่นข้อนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะเติมตัวเลขนะครับตรงนี้จะเป็นเลข8นะครับตัวถัดมาก็จะเป็นเลขอะไรครับเลข9นะครับลูกๆก็ จุดประสงค์เรื่องนี้นะครับขอแค่ลูกๆตั้งคูณเป็นนะครับคูณได้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ส่วนลูกๆคนไหนที่ อยากลองนะครับว่า ตัวเลขแต่ละช่องเนี่ยเติมอะไรลงไปก็สามารถทำได้นะครับอย่างเช่นข้อที่2เห็นไหมมาสเตอร์ก็เขียนมาให้แล้วนั่นคือเลข5กับเลข6นะครับในเติมลงไปส่วนคูณก็ให้ลูกกลับไปคูณด้วยตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับทุกข้อทั้งหมดเลยนะครับมาสเตอร์ก็จะเติมมาให้ลูกแล้วเขียนให้ชัดๆจะเป็นอย่างนี้นะครับก็กลับไปดูได้นะครับว่าในแต่ละข้อเนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับมาสเตอร์ก็เติมมาให้แล้วเนาะหรืออาจจะปิดของมาสเตอร์ไว้ก่อนนะครับแล้วลูกๆก็ทำด้วยตัวเองก่อนนะครับว่าเติมลงไปแล้วตัวเลขถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าถูกต้องก็สามารถทำต่อได้นะครับมาสเตอร์เกรงว่าถ้าลูกๆเติมเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเลขมันผิดนะครับมันจะเสียเวลามากๆนะครับลูกๆอาจจะคิดไม่ออกนะครับว่าตัวถัดไปคือเลขอะไรนะครับซึ่งก็อาจใช้เวลาในการคิดนานเนาะจุดประสงค์ของมาสเตอร์เรื่องนี้ก็คือต้องการแค่ลูกคูณเป็นนะครับแล้วก็บวกได้คำตอบถูกต้องก็มาสเตอร์ก็โอเคแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ